เฮียตือได้โพสต์ Facebook ข้อความบอกเห็นภาพข่าวนี้แล้วใจคอหดหู่ยิ่ง 93 ปีของระบอบประชาธิปไตยมันถอยหลังไปกว่าที่คิด ถ้าเป็นพรรคแกนนำแล้วมีตรรกะแค่นี้ ท่านหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลครับ ผมว่าท่านถอยออกมาเถอะครับเนี่ย คือเห็นภาพข่าวไหนครับ ท่านสมศักดิ์ฮะ
คืออย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรียงลำดับประเด็นก่อน
ครับ
ณ เวลานี้เนี่ยทราบมาว่ารัฐบาลยอมถอย ยังไม่เอาพรบ สถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยเอาเข้า วันพรุ่งนี้แล้ว เขาเลื่อนออกไปก่อน แต่ไม่ได้ยกเลิกนะครับ
ครับ
หมายความว่าเลื่อนไปก่อน เนื่องจากว่ามีเรื่องที่สำคัญสำคัญจะเข้าสู่ระเบียบวาระมากกว่า ก็เลยเอาเรื่องสำคัญ ส่วนเรื่องComplex Entertainment นี่ก็จะเลื่อนไปก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจ
ครับ
อันประเด็นที่สองก็คือจะตอบคำถามแล้ว ว่าไปเห็นอะไรเข้าถึงต้องโพสต์อย่างนี้ คือมันมีข่าวออกมาจากสำนักข่าวใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสดเดลินิวส์มติชนออกมาเหมือนกันหมด นะครับว่า ท่านอดีตนายก ได้ มีการพูดคุยกับ แกนนำของพรรคร่วมรัฐบาล บอกว่าถ้าหากว่า พระราชบัญญัติ Complex Entertainment เนี่ยไม่ผ่าน ก็จะมีการ เรียกง่ายๆว่าก็จะมีการเชิญออก <laughs> จากการเข้าร่วมรัฐบาล
ครับ
ซึ่งพอเห็นข่าวภาพนี้แล้วผมก็นึก ว่าเอ๊ะเป็นไปได้เหรอ ถึงกับขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
เพราะว่าเรื่องอย่างนี้จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของนโยบาย ถ้าเป็นเรื่องนโยบายที่รัฐบาลได้แถลงไว้ต่อสภา แล้วพรรคร่วมเนี่ยไม่ปฏิบัติตาม ถือว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน
อืม
อันนี้มีสิทธิ์ที่จะให้เขาออกได้เลย
ครับ
แต่กรณีเรื่อง Complex Entertainment เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของนโยบาย มันเป็นเรื่องของความต้องการของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ซึ่งเขามีความต้องการ
อืม
ซึ่งความต้องการอย่างนี้เมื่อไม่ได้มีการ แถลงไว้ในนโยบายเนี่ย มันก็ควรจะให้สิทธิ์พรรคการเมืองเนี่ยเขาได้ร่วมพิจารณา ชี้แจงด้วยเหตุด้วยผลว่า เขามีความเห็นเรื่องนี้ยังไงเรื่องนี้ยังไง แล้วก็ค่อยหันหน้าคุยกัน อาจจะมีความเห็นไม่ตรงกัน ผมยกตัวอย่างเลย อย่างเช่นพรรคประชาชาติเนี่ย
ครับ
เขาก็ให้ความเห็นมาว่าพรรคเขาเนี่ยมีฐานเสียงอยู่ที่ทางภาคใต้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นมุสลิม
ครับ
ซึ่งศาสนาอิสลามเนี่ยจะปฏิเสธเรื่องการพนันเรื่อง entertainment เนี่ยอย่างสิ้นเชิง
ครับ
เขาก็ชี้แจงเหตุผลแล้วนี้ถ้าหากว่าไปเอาเขาออกอย่างเงี้ยท่านลองมานึกดูว่าการร่วมรัฐบาลแล้วคิดกันสั้นๆง่ายๆโดยไม่ฟังเหตุฟังผล แล้วก็โดยไม่ยอมรับกับวัฒนธรรมและวิถีของแต่ละพรรคการเมืองเนี่ย ผมว่าในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
ก็เลยโพสต์ออกไปอย่างนี้คือด้วยความ
ครับ
ห่วงใยอะฮะว่าควรจะคุยอย่างรอบคอบแล้วก็ฟังเหตุฟังผลเคารพให้เกียรติในศักดิ์ศรีของแต่ละพรรคการเมืองก่อนครับ
ครับครับ
นั่นคือสิ่งที่ได้แสดงไปครับ
ครับ ที่ผ่านมาที่คนได้อ่านข่าวนี้เนี่ยนะฮะที่บอกว่าท่านอดีตนายกทักษิณเอาตรงๆนะครับว่าได้มีการสั่งให้พรรคร่วมรัฐบาลต้องโหวตให้นะ ฮะใน การทำกฎหมายฉบับนี้ถ้าไม่โหวตนี่จะเอาออกจากการเป็นร่วมพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยอันนั้นมันก็ดูเหมือนกับมันเป็นข่าวลักษณะที่เป็นรายงานข่าวแหล่งข่าวซึ่งไม่รู้จริงหรือไม่จริงแต่พอท่านสมศักดิ์มาบอกว่าอ้าว
ครับ
ประมาณว่าเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยท่านหัวหน้าพรรคร่วมถอยเถอะครับนะครับ นี่เท่ากับท่านสมศักดิ์นี่ยืนยันข่าวนี้ว่า น่าจะมีการสั่งหรือลักษณะหรือที่เรียกว่า บีบเอาใช้คำว่าบีบก็แล้วกันบีบแบบนั้นอยู่จริงเหรอฮะ
คืออย่างนี้ครับผมต้องเล่าก่อนว่าเหตุการณ์เนี่ย หลังจากที่สำนักข่าวใหญ่เนี่ยเสนอออกมา
ครับ
พอผมเห็นข่าวช่วงนั้นจังหวะพอดีเลยผมว่างแขกพอดี ผมเห็นในฐานะที่เป็นนักการเมืองนะผมก็เลยโพสต์ขึ้นมาเลยพอผมโพสต์ได้ไม่นานนักก็มีข่าวออกมานะครับจากพรรคเพื่อไทยว่า ข่าวนี้เป็นข่าวปล่อยข่าวปลอมแต่นี้ผมปล่อยผมออกไปแล้วผมจะไปแก้ตัวจะไปอะไรก็ไม่ได้ผมก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงแต่ในเมื่อสำนักข่าวใหญ่ อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วเนี่ยนำเสนอเนี่ยผมก็ต้องนึกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันน่าจะ ตกผลึกกันแล้วสำนักข่าวใหญ่เขาถึงได้ออกมา
ครับ
ผมก็เลยโพสต์ไปนะฮะอย่างที่ได้กราบเรียนไปแล้ว
ครับ อ่า
พอโพสต์ไปแล้วผมก็ไม่นึกว่าจะเป็นประเด็น พอเป็นประเด็นก็ต้อง ผมก็ต้องว่าไปเรื่องของผมว่าผมมีแนวคิดอย่างเนี้ย
ห้า
นะครับว่า
ห้า
เรื่องอย่างนี้เนี่ยควรให้เกียรติกันแล้วก็แต่ละพรรคเขาก็มีวิธีคิดแต่ละพรรคเขาก็มีบริบทของเขาก็ควรจะต้องรับฟังด้วยเหตุด้วยผล ครับ
ครับ คือประเด็นหลักของท่านสมศักดิ์เนี่ยก็คือว่ามันเป็นเรื่องการบีบกัน ในสิ่งที่บีบเกินกว่าที่พรรคการเมืองจะยอมรับกันได้ประมาณนั้นใช่ไหมครับถูกไหมฮะถ้าเป็นจริง
ครับ คือผมไม่ได้คิดว่าเป็นการบีบนะผมคิดว่าควรจะให้เกียรติกัน
อืม
เพราะอย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วว่าบริบทของแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างยกตัวอย่างเนี่ยอย่างพรรคประชาชาติเนี่ย ฐานเสียงเขาส่วนใหญ่มาจากทางภาคใต้เป็นมุสลิม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็มีบริบทมีวัฒนธรรมของเขาอย่างหนึ่ง นั้นการที่จะไปพูดลักษณะแบบนี้ผมว่า มันเหมือนกับเป็นการไม่ให้เกียรติควรจะให้เคารพความเคารพกันนี่มันไม่ใช่นโยบาย นี่มันเป็นเพียงความต้องการของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
อืม
แล้วถึงก็เอาความต้องการเนี่ย
อืม
มาเป็นบรรทัดฐานแล้วบอกว่าถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามก็อยู่ร่วมกันไม่อะไรเงี้ย
อืม
ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ
มันไม่ใช่อืม
ก็เลยแสดงความเห็นออกไปอย่างนั้นครับ
อืมอืมฮึครับ คือถ้าสมมุติเป็นจริงอีก ถ้าสมมุตินะฮะเราคุยกันบนว่าถ้าเป็นเรื่อง ถ้าสมมติเป็นเรื่องจริงคือมีการบีบแบบนี้กันจริงอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
คือ
ครับ
ที่ท่านสมศักดิ์บอกว่า 93 ปีของระบอบประชาธิปไตยมันถอยหลังไปกว่าที่คิดเนี่ยคือมันหมายถึงประมาณยังไงฮะ
ก็นี่แหละครับ ก็นี่แหละฮะก็ผมถึงบอกไงว่าการ 93 ปีเนี่ยประชาธิปไตยมันควรจะต้อง พัฒนาแล้วก็ก้าวรุดไปกว่านี้
ครับ
ไม่ใช่ถอยหลังคือเอาตัวกูเป็นตัวตั้งโดยไม่ได้รับฟังเหตุฟังผล
อืม
ไม่ให้เกียรติไม่ให้ความเคารพ ในแต่ละพรรคการเมืองด้วยกันผมว่ามันไม่ใช่แล้ว
อืม
เพราะว่ามันควรจะอยู่กันด้วยความสมานฉันท์อยู่กันด้วยความรักอยู่กันบน เกียรติภูมิของความเป็นพรรคการเมืองด้วยกันอย่างเงี้ยผมก็มองอย่างนั้นฮะเพราะอยากจะเห็นสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ย
ครับอืมฮึ แล้วที่ท่านสมศักดิ์บอกว่าใช้คำว่าถ้าพรรคแกนนำมีตรรกะแค่นี้ท่านหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลครับผมว่าท่านถอยมาเถอะครับเนี่ย ตอนนี้ คนอ่านข่าวก็จะบอกว่า
อันนี้ก็นี่ไงฮะ
คำว่าถอยนี่คือถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลใช่ไหมคำว่าถอยนี่คืออย่างนั้นเลยใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
เจตนาของผมเนี่ยคือต้องการบอกให้ถอยออกมาถอยออกมาแล้วก็มานั่งตั้งหลักแล้วก็มาคุยกันซะว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง เป็นยังไง เหตุผลที่ผมรับไม่ได้เพราะอะไรเหตุผลที่ผมเห็นว่าควรจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันก็ควรจะมีการพูดคุยกัน คือถอยออกมาตั้งหลักแล้วก็มาคิดร่วมกันใหม่ ไม่ใช่จะมาหักด้ามพร้าด้วยเข่าพอคิดแล้วตัดสินใจปุ๊บแล้วไปเลยอย่างเงี้ย ผมว่าอย่างเงี้ยมันเป็นการถอยหลังละเพราะระบอบประชาธิปไตยมันก็คือการรับฟังเหตุผล
ครับ
แล้วก็น้ำหนักใครดีกว่าเหตุผลใครดีกว่าก็ใช้เหตุผลของคนนั้นครับ
ครับ คำว่าถอย
ครับนั่นคือความตั้งใจ
ก็คือไม่ได้บอกว่าให้ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับก็บอกถอยออกมาคุยกันก่อนมาตั้งหลักกันให้ดีก่อนดีกว่าไหม
อืม
ผมยังไม่อยากจะเห็นความร้าวฉาน ของพรรคร่วมรัฐบาล
อืม
นะฮะเพราะถ้าร้าวฉานแล้วเดี๋ยวมันก็จะการเมืองมันไม่นิ่ง ซึ่งเหลืออีกสัปดาห์เดียวมันก็จะปิดสภาแล้ว
ครับ
พอการเมืองไม่นิ่งวันนี้คุณคงจะเห็นนะครับ ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยราคาโอ้โหวันนี้ เหลือ1,000 กับ 66ไม่เหลือ1,100แล้วอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าตกใจไงก็เป็นห่วงเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็จะเกี่ยวพันไปถึงตลาดหลักทรัพย์ด้วยครับ
อะฮะครับ
ครับ
ถอยไม่ได้หมายความว่าให้ถอนจากว่าการร่วมรัฐบาลคือถอนถอยออกมาคิด
ถอยหมายว่าถอยมาคิดกันใหม่ว่าจะกูจะเอายังไง
เออ ถอยมาคิดกันใหม่ อืม
ถ้าเขาคิดอย่างนี้
อืมๆอืมๆ
ตั้งใจอย่างนั้นครับ
อาคือไม่ได้บอกว่า 100% ต้องถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลแต่ถ้าบอกว่าถอยออกมาคิดนี่ก็คือ 50% แล้วนะครึ่งหนึ่ง
คือถอยมันก็มาคุยกันใหม่
อา
แล้วก็มาดูว่าเอ้ยเราจะร่วมงานกับเขาได้ไหมถ้าเป็นแบบนี้อ่ะ
อืม อืมอาถอยออกมาคิดดูว่าเราจะร่วมงานกับเขาได้ไหมเขาเนี่ยหมายถึงว่า พรรคใหญ่ที่เขาบีบ
คือพรรคแกนนำฮะ
แบบนี้พรรคที่เขาบีบแบบนี้เราก็ต้องถอยเราต้องมาคิดกันหน่อยไหมคิดกันหน่อยไหมใช่ไหมครับไม่ได้บอกว่าเฮ้ยให้ถอนมาเลยแต่ถอยมาก้าวหนึ่งก่อนนะอา
ครับ ครับ ครับ
ประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ครับครับ
นี่คือการไม่ฟังเหตุผลไม่เคารพให้เกียรติกันจะอยู่ร่วมกันอย่างไรแต่มันมีบริบทตรงนี้นะ มันจะอยู่ร่วมกันแล้วสร้างตราบาปและบาดแผลให้ประเทศ ถอยออกมาเถอะครับเดี๋ยวผมเอาข้อความนี้ขึ้นจอแต่ความหมายนี้ของท่านสมศักดิ์นี่ไม่ได้หมายความว่าถอยก้าวเดียวนะคือถอนเลยนะที่บอกว่าไม่ฟังเหตุผลไม่เคารพให้เกียรติกันจะอยู่ร่วมกันอย่างไรอยู่ร่วมกันแล้วสร้างตราบาปและบาดแผลให้ประเทศถอยออกมาเถอะครับท่านหัวหน้าทั้งหลายอันนี้มันหมายถึงการถอนนะท่านสมศักดิ์
ครับ ไม่ใช่ครับคือผมหมายความว่า ในเมื่อทุกพรรคเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าต้องมอนิเตอร์ข่าวที่มันเกิดขึ้น
ครับ
ว่าเสียงคัดค้านตอนนี้เนี่ยมันดังปึ้งนี่ไปทั่วทั้งประเทศแล้ว แต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดก็จะจัดการปราศัยย่อยชี้แจงถึงข้อเสียของพรบ คอมเทคเอนเตอร์เทนเมนต์ว่าเป็นยังไงยังไม่สมควรมียังไงวันนี้กระจายไปทั่วเราคงจะได้เห็นปรากฏเป็นข่าว และที่สำคัญคือกลุ่มที่เคลื่อนไหวคัดค้านเนี่ย เป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม elite ของสังคมคือเป็นกลุ่มผู้นำที่คนเชื่อถือคนศรัทธาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มราชบัณฑิตไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคณาจารย์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแพทย์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอดีตสสลกลุ่มสว เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่สังคมให้ความเชื่อถือ เขามองเห็นปัญหานี้แล้วถ้าหากว่ายังไม่ถอยแล้วมันเกิด อนุมัติโครงการนี้เข้าไปแล้วมันทำให้เกิด บาดแผลของประเทศขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบแล้วตัวพวกเขาเนี่ยจะคิดยังไงเพราะฉะนั้นถอยออกมาคุยกันซะว่ากระแสสังคมที่ต้องการอย่างเนี้ยเรามาคุยกันก่อนดีกว่าไหมฟังเสียงพูดง่ายๆคือฟังเสียงสะท้อนของประชาชนที่เขาเห็นต่างว่ากรณีอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นตราบาปไปไหมถ้ากฎหมายมันผ่านตามที่เขาพูดกันเนี่ย ก็หมายความว่าให้มาใช้สติมาคิดใคร่ครวญว่าเสียงคัดค้านเป็นอย่างนี้แล้วเสียงพวกเราในครม.เนี่ยมันเป็นแบบนี้มาคุยกันที่ว่าจะจูนกันได้ยังไง
อืมฮึครับ ท่านผู้ชมครับผมจะบอกเรียนท่านผู้ชมนะฮะว่าท่านสมศักดิ์ปริศนานันทกุลนี่นอกจากเคยเป็นรัฐมนตรีแล้วก็เคยเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นรองประธานในยุคที่เรียกได้ว่าสื่อมวลชนสมัยนั้นนี่ก็ได้พร้อมใจกันนะฮะยกรางวัลคนดีศรีสภา
ครับ
ให้กับ ท่านสมศักดิ์ปริศนานันทกุลแล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะฮะ
ครับ
ลูกชายก็คือรองแบดพลาดอนนะฮะปริศนานันทกุลนี่ก็เรียกว่ามาทำหน้าที่ควบคุมการประชุมสภาในช่วงที่ผ่านมาจากเดิมคนรู้จักน้อยๆตอนนี้คนรู้จักกันเยอะแล้วนะครับในนามของรองแบดผู้ที่ทำหน้าที่หย่าศึกและทำหน้าที่ควบคุมการประชุมได้เป็นอย่างดีนะฮะโอ้ยอดเยี่ยมแต่ประเด็นที่ผมจะถามก็คือ
ครับต้องขอบคุณครับ ครับ ครับ ต้องขอบคุณครับ
สามารถยั่งความรู้สึกของสภาได้ด้วยตอนนี้ ท่านสมศักดิ์ยั่งความรู้สึกของสังคมแล้วตอนนี้ รับรู้ถึงอะไรบ้างครับ
คือก็รู้นะฮะว่า สังคมกลุ่มพวก ที่ผมได้กราบเรียนไปแล้วกลุ่มชนตั้งแต่ชั้นกลางขึ้นไปจนกระทั่งถึงชั้นสูงที่เขาติดตามข่าวบ้านเมืองเนี่ยเขามองเขาไม่เห็นด้วย แล้วเขาก็พยายามให้ข้อสังเกตว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ มันก็ควรที่จะต้องรับฟัง เมื่อไม่รับฟังยังจะเดินหน้าต่อเนี่ยผมก็เป็นห่วงครับ
ครับ
เพราะผมเป็นห่วงประสบการณ์เนี่ยมันมีและตัวเองก็เคยประสบมาด้วยตัวเองเลยว่า ในระบบรัฐสภาเนี่ยนะฮะ <coughs> เสียงข้างมาก ต้องเป็นของรัฐบาลแล้วก็รัฐบาลต้องชนะแน่นอนด้วยเสียงข้างมาก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในระบบรัฐสภามันอยู่ในระบอบประชาธิปไตย ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย เสียงของประชาชนเนี่ย ดังกว่าเสียงของสภานะครับ เราคงจะเห็นแล้วก็มีบทเรียนมีประวัติศาสตร์เกิดขึ้นแล้ว เมื่อตอน พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสุดซอยเมื่อเดือนตุลาคมปี 56เสียงสภานี่เป็นเด็ดขาดเลยนะฮะ
ครับ
ที่ว่าผ่านแอบลักหลับตอนตี 4อ่ะ
ครับ
ผ่านแต่ไม่ทันได้ใช้กฎหมายนะครับก็ปรากฏว่าไม่ทันได้ใช้
ครับ
ประชาชนที่เห็นต่างไม่เห็นด้วยต่างพากันคัดค้านแล้วก็เดินลงมากลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง นี่ไงครับผมถึงบอกว่า คุณชนะเสียงในสภา
ครับ
แต่ในระบอบประชาธิปไตยเสียงประชาชนเนี่ยชนะเสียงในสภานะครับก็เลยให้ข้อสังเกตตรงนี้ไป
ขอให้ฟังเสียงประชาชนหน่อย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ว่าถอยก็คุณถอยออกมามาตั้งหลักแล้วฟังเสียงที่ประชาชนเขาสะท้อนมายังไง
ฮะ
เขาเห็นอย่างเงี้ย รัฐบาลที่จะเอากฎหมายเข้าเนี่ยฟังเสียงเขาแล้วจะปรับปรุงยังไงคุยกันได้ยังไงไหม ให้มัน เรียกกันง่ายๆว่าให้มันพอใจแล้วก็ได้ประโยชน์กันทุกฝ่ายทั้งรัฐบาลทั้งประชาชน ถ้ารัฐบาลเอาแต่คิดแต่จะประโยชน์ของ คนที่เป็นรัฐบาลอย่างเดียวแล้วประชาชนไม่เห็นด้วยเนี่ย มันก็จะไปสู่ การตัดสินปัญหาในท้องถนนซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมไม่ปรารถนา
ล่าสุดรัฐบาลแถลงวันนี้นำโดยท่านนายกแพทองธารและได้เชิญหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นท่านอนุทินของภูมิใจไทยนะฮะ ท่านพีรพันธ์รวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนารวมถึงประชาธิปัตย์นะครับเอาหัวหน้าพรรคเนี่ยมาแถลงร่วมกันบอกว่า นะฮะ
ครับ
บอกว่าถอยแล้ว คำว่าถอยเนี่ยหมายความว่าจะยังไม่พิจารณาในสมัยประชุมนี้แต่ยังไม่ถอนก็คือจะให้สมัยประชุมหน้าถอยแล้วแต่ไม่ถอนอย่างนี้เท่ากับถอยในความหมายของคุณสมศักดิ์แล้วหรือยังฮะ
ครับ ใช่ครับ นี่นะครับใช่ครับนี่แหละคือถอยฟังเสียงเขาก่อน ว่าเสียงสะท้อนของประชาชนเจ้าของประเทศและก็เจ้าของอำนาจรัฐที่แท้จริงเนี่ย เขามีเสียงดังขนาดเนี้ย คุณต้องถอยแล้วก็ไปฟังว่าเขาสะท้อนออกมาว่ายังไงข้อดีเป็นยังไงข้อเสียเป็นยังไงความเห็นต่างเขากับรัฐบาลเป็นยังไง
ครับ
ก็ต้องมาประมวลเพราะในกฎหมายที่เสนอนี่ไม่ได้หมายความว่าคุณเสนอไปแบบนี้แล้วมันออกมาแบบนี้ 100%
อือฮึ
มันจะต้องมีการพิจารณาในสภาในวาระว่า2วาระ3ซึ่งตั้งกรรมาธิการเนี่ย
อืม ครับ
มันก็จะต้องไปถกกันในกรรมาธิการอีกว่าที่คุณเขียนมาอย่างนี้บางทีอาจจะไม่ใช่เลยยกไปทั้งมาตราเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันปรากฏมีอยู่บ่อยๆผมก็ถือว่านี่แหละครับนี่คือการถอยแล้วก็รับฟังเสียงของเจ้าของประเทศเสียงของประชาชน
ครับ ครับ อือฮึ
นี่คือความงดงามของระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
ครับถ้าฝั่งที่เขาต่อต้านเขาไม่เห็นด้วยเขาไม่เอาเลยเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ถอยนี่แค่ชะลอเฉยๆก็ยังมีอาการที่จะดันกฎหมายนี้อยู่อะไรอย่างงี้มันพอจะตอบคำถามสังคมหรือตอบคำถามในหมู่พรรคร่วมรัฐบาลได้ไหมครับท่านสมศักดิ์
ครับ คือผมคิดนะว่าการประชุมวันที่9กับวันที่10เนี่ยคือการประชุมนัดสุดท้ายของสมัยประชุมนี้
ครับ
แล้วมันก็จะปิดสมัยประชุมไปอีกต้อง2-3 เดือน นะครับซึ่งตรงนี้แหละผมคิดว่า มันจะทำให้แต่ละฝ่ายมีเวลาและก็มีเวลาตั้งหลักมีเวลาคิดว่าจะต้องทำยังไงและมีเวลาในการที่จะทำความเข้าใจ ให้มันตกผลึกเหมือนกันเข้าใจซึ่งถ้าหากว่ายังไม่เข้าใจอีกตัวนั้นเราก็ไปว่ากันแต่ช่วงระยะเวลานี้ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์
อืม อืม ครับ
ถือว่ามีเวลาหายใจแล้ว
อา
ครับ มีเวลาหายใจทั้งสองฝ่ายครับ
เดี๋ยวก็ถูกกล่าวหาว่าคำว่ามีเวลาหายใจชะลอนะไม่ใช่ถอยนี่เท่ากับซื้อเวลาเดี๋ยวก็กล่าวไปอีกนะฮะ
ถูกต้องครับ ครับ ครับนี่ไงผมถึงบอกว่าเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีแล้ว
ครับ
สภามันจะปิดไปแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
คุณต้องกลับมาตั้งหลักแล้ว
อาๆๆ
ว่าที่เขาคลางแคลงใจประเด็นไหนคุณก็ชี้แจงไปสิประเด็นนี้
ครับ
คุณจะทำอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วจะแก้ไขปัญหายังไง
ครับ
หรือจะต้องไปแก้ไขในชั้นกรรมาธิการอย่างไร
ครับ
รัฐบาลรับฟังในเมื่อเขียนออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ก็รับฟัง
ครับ
เมื่อกรรมาธิการของแต่ละพรรคการเมืองเข้าไปหรือแม้แต่ ที่เป็นบุคคลภายนอกเพราะตั้งกรรมาธิการวิสามัญบุคคลภายนอกเข้ามาได้
ครับ
มันก็อาจจะมีผู้ทรงคุณวุฒิมีทางออกที่เรายังมองไม่เห็นเนี่ยเสนอเข้ามา
อืม
มันทำให้เกิดประโยชน์ทุกฝ่าย
อือฮึ
มันก็จะทำให้สังคมเนี่ย มัน สงบขึ้นไม่ใช่มาเผชิญหน้ากันอย่างเดียวมันก็ควรที่จะต้องหันหน้าเข้าหากันปรึกษาร่วมกันครับ
ครับ ครับคือมีเวลาให้ครุ่นคิดนะครับดูหน้าดูหลังดูให้ครบ360 องศาเมื่อถึงบัดนั้นยังมีเวลาที่จะตกผลึกแล้วว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรได้ยินข่าวว่าพรรคภูมิใจไทย
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ได้ยินข่าวว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่สนับสนุนพรบสถานบันเทิงครบวงจรอันนี้จริงหรือเปล่าฮะท่านสมศักดิ์
อันนี้ผมจริงๆเลยเนี่ยผมไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคนะ
ครับ
แต่ผมก็เป็นคนที่ ตามข่าวอะฮะไม่ว่าจะเป็นของพรรคไหนแล้วก็ฟังมาตลอด
อืม อืม
เพราะแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยผมก็จำได้ว่าเลขาธิการพรรคนะฮะ คุณชิดชนกคุณชัยชนกชิดชอบ
ครับ
แล้วก็ กลุ่มลูกๆผมนี่แหละก็ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยนะ
ใช่ๆ
นั่นแหละฮะนั่นคือตอนเริ่มต้น
อืม อืม
นั่นแหละตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่มันออกมาเป็นกฎหมายเขียนกันเป็นตัวกฎหมายซึ่งกฤษฎีกาได้ให้ความเห็นผ่านมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงอันนี้ผมไม่เห็น
อือฮึ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้ว่า แล้วท้ายที่สุดเนี่ยมติพรรคออกมายังไงครับ
ไม่ได้ยินว่า สุ้มเสียงของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเอาหรือไม่เอาแค่ไหนอย่างไรยังไม่ได้ยินนั้นยังไม่ได้ยินเสียงนั้นนะฮะ
อันนี้ผมประเดี๋ยวคงได้ยินฮะเย็นวันนี้เขาคงได้ยินแล้วล่ะเพราะเขามีการประชุมพรรควันนี้ไงฮะ
อ๋อวันนี้เขาจะเอาเรื่องนี้คุยกันเหรอฮะ
มันพรรคเขาต้องประชุมอยู่แล้วฮะทุกวันอังคารก่อนประชุมสภา
ครับ อาๆๆ
เขาก็จะหยิบยกไอ้เรื่องที่จะประชุมมาคุยกันว่ามันเป็นยังไงมติออกมาเป็นยังไงอะไรยังไง
ครับ
เขาก็คงต้องคุยกันนะครับ
โดยส่วนตัวของคุณสมศักดิ์เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรไหมกับพรบสถานบันเทิงครบวงจรนี้
ครับ <laughs> คือถ้าถามผมนะ ผมก็แสดงความเห็นมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้ว
ครับ
นะว่า วิธีที่รัฐบาลให้เหตุผลมาเนี่ยมันฟังไม่ขึ้น
ครับ
ที่บอกว่าเป็นการสร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้สร้างงานสร้างอะไรแล้วก็มุ่งเน้นเรื่องการท่องเที่ยวอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็มองเห็นต่างอะแต่ผม ที่ผมมองอาจจะไม่ถูกก็ได้มุมรัฐบาลอาจจะถูกก็ได้
อือฮึ
แต่นี่เราก็จะรอดูคำชี้แจงคำเหตุผลของเขาในสภาจริงๆว่าเป็นยังไง
อืมครับได้คุยกับบรรดาคนนามสกุลเดียวกันลูกหลานทั้งหลายนามสกุลปริศนานันทกุลมีสสทั้งหลายคนเนี่ยนะได้
ครับ คุยครับพวกนี้คุยกันประจำฮะ
อยากจะทราบมุมมองของคนในครอบครัวปริศนานันทกุลหน่อยว่าเป็นยังไงฮะ
ลูกเขาก็ไม่เห็นด้วยนะที่คุยกันนะฮะ
อืมๆ อืม อืม
คุยกันเขาก็เห็นคล้ายๆกับผมมีมุมมองครับแต่เขาบอกเดี๋ยวก็ต้องไปดูก่อนว่าในท้ายที่สุดแล้วมันจะตกผลึกยังไง
ครับ อืมครับอ๋อ มีคนประเมินว่า สถานการณ์ไม่สู้ดีเท่าไรตรงนี้มันออกอาการบางอย่างที่อาจจะถึงขั้นต้องยุบสภา อันนี้ในฐานะนักการเมืองรุ่นเก๋า คุณสมศักดิ์ประเมินดูว่ามันจะมีโอกาสไปถึงการยุบสภา ไหม
คือถ้าตอนนี้คงไม่มีแล้วฮะเพราะว่าวันที่10ก็จะปิดสมัยประชุมสภาแล้ว
ครับครับ
พอปิดสมัยประชุมสภาเวลาจะยุบสภาเนี่ยมันหาเหตุผลจะมาบอกไม่ได้
อืม
ไม่ยุบสภาอะไรก็สภามันปิดสมัยประชุมมันยังไม่ได้มีความขัดแย้งระหว่างสภากับรัฐบาล
ครับ
มันช่วงตอนนี้ก็คงจะต้องยังละฮะมันก็คงให้เวลาเนี่ย
ยัง อา
มันเปิดสมัยแล้วแล้วยังมีประเด็นไหนหรือเคลียร์กัน ชัดหรือยังตกผลึกกันหรือยังอะไรเงี้ยมันคงต้องรอช่วงนั้นอีกนะครับ
อะฮะครับต้องรอเปิดสภามาใหม่แล้วก็รู้ว่า
ครับครับเพราะตอนนี้มันอีก
จะมีพัฒนา
ใช่วันพรุ่งนี้กับวันมะรืนนี้ก็สภาก็ปิดแล้ว
มันจะพัฒนา
มันก็คงจะไม่มีเหตุผลที่จะยุบสภา
อะฮะเพราะว่าเขามองว่าเนี่ยฮะนับตั้งแต่นายกถูกอภิปรายมาไม่ไว้วางใจมาเนี่ยรู้สึกว่ามันมีอาการบางอาการซึ่งก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่าอาการของพรรคร่วมเองก็อาจจะถึงขั้นว่าอาจจะต้องสลัดกันหรือไม่เอากันหรือจะเขี่ยกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะอยู่ร่วมกันได้ตลอดรอดฝั่งไหมฮะ
อันนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวเขาคงต้องคุยกันอันนี้ผมตอบไม่ได้เลย นะฮะมันอยู่ที่พรรคการเมืองเขาคงจะต้องคุยกัน
อืม
ว่าเป็นยังไง
อืม อือฮึครับมันควรจะต้องพี่สมศักดิ์คิดว่ามันควรจะต้องถึงเวลาแล้วหรือยังตอนนี้สถานการณ์ทางการเมืองมันจะต้องพัฒนาไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่า
ผมก็คิดนะว่าไอ้ช่วงปิดสมัยประชุมเนี่ยเขาคงต้อง มีเวลาคุยกันเยอะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่ต้องมาเครียดกับเรื่องงานสภาเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าเขาคงต้องคุยกันหารือกันว่าจะเอากันยังไงแน่
อือฮึ
ไอ้ตรงไหนที่ค้างคาใจกันอยู่ติดอกติดใจก็ใช้ช่วงเวลาตอนนี้แหละสะสางกันซะให้เสร็จ
อืม
ผมเชื่อว่า
ครับ
<laughs> เพิ่งจะ2 ปีเขายังไม่มีใครอยากยุบหรอกครับ
อืมๆๆๆไม่ควร
ครับ
ในใจของท่านสมศักดิ์ก็คิดว่า
ยังไม่มีใครอยากยุบครับ
ไม่มีใครอยากยุบใช่ไหมครับ งั้นก็
ครับครับ
อยู่ตบจูบตบจูบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆถูกไหมครับ
มันผมก็คิดว่าในช่วงปิดสมัยเนี่ยเขาก็คงต้องอาศัยช่วงเลยนี่แหละ กระชับความสัมพันธ์แล้วก็อะไรที่มัน ที่ต่างกันเนี่ย
เคลียร์ใจกัน
มันมาจูนหากันได้
เคลียร์ใจกัน
ครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม ที่ผ่านมานี่เห็นเจอกันหลายรอบระหว่างผู้นำจิตวิญญาณเนี่ยนะครับต่อผู้นำจิตวิญญาณด้วยกันเนี่ยอันนี้น่าจะยังไม่เคลียร์ใจกันเรียบร้อยสิถ้าอย่างนั้นนะฮะท่านสมศักดิ์
มันเคลียร์ไปแล้วเรื่องนี้เรื่องใหม่ก็มาเพราะการเมืองนี่มันเป็นพลวัต
อ๋อ
มันไม่ได้หมายความว่าพอเคลียร์เรื่องนี้แล้วจบแล้วจบเลยเดี๋ยวมันก็มีเรื่องใหม่เข้ามาอีกแล้ว
อาๆๆ
<laughs> มันเป็นพลวัตอยู่ตลอดเนี่ยอยู่ๆทรัมป์ก็มาประกาศเรื่องภาษีอีกแล้ว
อะฮะ
อ่ะอยู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาอีกแล้วอ่ะมันก็ต้องมาคิดกันอีกแล้วว่าจะทำยังไง
อืม
ใช่ไหมเพราะมันเหตุเกิดเนี่ย ในระบอบประชาธิปไตยไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่จะคิดปัญหาเนี่ย เหมือนกัน 100% มันก็อาจจะมีความเห็นต่างคิดกันเฮ้ยเราควรจะแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างนี้อันนี้มันเรื่องปกติ
อืม อือฮึ
แต่ในที่สุดเขาก็ต้องรับความเห็นที่ดีที่สุด
ครับ
แล้วก็เอาสิ่งนั้นแหละมาบอกกับประชาชนมาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา
อืม
ในการพัฒนาประเทศต่อไป ครับ
อืมครับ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 แหม่วันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับท่าน อดีต รองประธานสภาผู้แทนราษฎรอดีตรัฐมนตรีคนดีศรีสภาคนดีศรีสภาขอบคุณมากครับพี่ตือครับสวัสดีครับ
ยินดีครับยินดีครับพัชระยินดียินดี ครับครับขอบพระคุณครับ